สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงพลทุกทุกท่านนะครับนะ ก็รอบดึกนี้ก็จะขึ้นเป็นคลิป นะครับเมื่อกี้ก็ได้ข่าวนะครับเอ่อก็ ไม่ค่อยปลื้มนะครับนะ เอ่อมีช่อง YouTube นะครับ เอ่อ ที่บ้านลุงพลอีกหนึ่งช่อง นะครับที่เอ่อบอกกล่าวลากกอกอีกหนึ่งช่องแล้วนะครับนะ เอ่อ ก็อาจจะด้วยสาเหตุน้อยเนื้อต่ำใจ นะครับคือช่อง วี ออส นะครับนะอาจจะเป็น รู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจอะไรอย่างนี้สักอย่างนะครับนะ ที่ยอดผู้ติดตามหายไปนะครับตั้งแต่กลับไปเที่ยวบ้านไปเยี่ยมบ้าน นี้นะครับนะยอดผู้ติดตามจาก สองหมื่น กว่า นะครับนะหายไปพันกว่าคน นะครับแล้วก็ ช่อง วี ออส ก็กล่าวอ้างว่านะครับ เอฟ ซี ไม่จริงใจ <laughs> นะครับนะ อันนั้นก็แล้วก็มีปัญหามากมายนะครับเขาก็บอกนะครับนะ แต่ลุงมงคลมองดูแล้วนะครับนะมันเป็นลักษณะน้อยเนื้อต่ำใจมันเป็นของธรรมดานะครับที่ เอฟ ซี ไม่ค่อยเข้าไป ดูเข้าไปชมนะครับอืม นะครับ นะครับวีออสก็ต้องนึกถึงวันแรกนะครับเนาะวีออสต้องนึกถึงวันแรกที่เราเข้ามาอยู่บ้านลุงกับป้า นะครับการที่จะได้ เอฟ ซี สักพันคนเนี่ย นะครับเอ่อ YouTube วงนอกวงแหวนรอบนอกนี่นะครับกว่าจะได้สักพันคนนี้นะครับเนาะนะครับเอ่อเหมือนก็มีอีกหลายๆคนนะครับกว่าจะลุทะลุพันคนได้ กว่าจะทะลุ สี่พัน ชั่วโมงได้ นี่ครับมันต้องใช้เอ่อเวลาอย่างมหาศาลนะครับเอ่อต้องนึกถึงตรงจุดนี้นะครับเนาะเอ่อน้องวีออสไปอยู่ที่นั่นก็ ได้ผู้ติดตาม สองหมื่น กว่า นะครับ สองหมื่น กว่าคน นะครับเอ่อแล้วก็เขาก็บ่นว่ายอดเอ่อ เอ่อ คำว่า เอฟ ซี ไม่จริงใจนี่จริงๆแล้วมันมันมันไม่สมควรจะพูดนะครับเขาก็จริงใจอยู่นะครับนะแต่ แต่เราต้องต้องดูว่านะครับเนาะ ในรายการที่เราเสนอนั้นน่ะมันเสนอในเรื่องอะไร นะครับอย่างลุงมงคลเมื่อก่อนก็เคยได้เยอะนะครับยอดวิวนะครับเดี๋ยวนี้ลุงมงคลก็ยังน้อยลงไปเลยนะครับเนาะอยู่ในหลักไม่ถึงหมื่นนะครับนะบางคลิปก็แค่ไม่กี่พันบางคลิปก็แค่ไม่กี่ร้อยเห็นไหมล่ะลุงมงคลยังไม่เคยท้อเลยนะครับเนาะอย่าไปท้อนะครับ เอ่อเห็นไหมถามว่ายอดผู้ติดตามลุงมงคลน่ะช่องที่มาใหม่ๆแซงไปหมดแล้วนะครับลุงมงคลยังไม่เคยท้อเลยนะครับวีออสนะจงเพราะฉะนั้นวีออสต้องมั่นใจนะครับในใน ใน เอฟ ซี ของ ของเราทุกคนนะครับ เอฟ ซี ฝั่งลุงพลเนี่ยทุกคนก็ นะครับวีออสก็ต้องพัฒนาในด้านการนะครับ การเสนอข้อมูลนะครับยิ่งถ้าวีออสไปอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับนะมันจะเป็นเป็นการใหญ่นะครับ นะครับยอดคนติดตาม สองหมื่น กว่าเนี่ยนะครับถ้า ไปอยู่ข้างนอกเนี่ยเราจะไปถ่ายเรื่องอะไรมันมันก็ลำบากนะครับ ลำบากตรงไหนยอดคนดูมันก็ยิ่งน้อยลงนะครับเพราะเราไม่ได้มาจากสายอื่นเรามาจากสายลุงพล นะครับนะวีออสต้องเข้าใจนะครับเนาะ วีออสจะไปกระทำการใดๆก็แล้วแต่ในสายอื่นเนี่ยก็มันก็ยิ่งลดน้อยถอยลงไปนะครับต้องต้องเข้าใจนะครับเนาะคนเราบางทีมันก็ต้องทำใจด้วย นะครับไอ้เรื่องที่ว่าจะขายบงขายบ้านนั้นนะครับเนาะที่จริงไม่ต้องขายก็ได้นะครับขายทำไมนะครับเนาะเอาไว้ที่นั่นแหละจากจะกลับไปเมื่อไหร่ก็กลับได้ นะครับอยากจะกลับไปเมื่อไหร่นะครับวีออสก็กลับไปได้นะครับไม่ต้องไปหาที่เช่านะครับเพียงแต่ว่ายังไม่อยากกลับนะครับอาจจะกลับปีหน้าก็ได้นะครับที่อยู่นั้นก็ให้คนอื่นเขาดูแลไปก่อนก็ได้นะครับเนาะนั่นแหละนะครับเราอย่าเพิ่งไปขายนะครับถ้าขายไปแล้วมันมันปัญหามันก็จะตามมาเผื่อเราจะกลับไปในวันข้างหน้าเราต้องไปหาที่นอนใหม่ นะครับเออนี่แหละครับมันจะลำบากนะครับ เออหรือว่าให้คนอื่นเขาดูแลไปก่อนก็ได้ไม่ต้องเช่านะครับถ้าเปิดใจกว้างๆนะครับนะนั่นแหละให้เอ่อให้ YouTube แถวนั้นเขาบริหารจัดการ อ่าบริหารจัดการไปก็ได้นะครับถ้าใครอยากจะเช่าเป็นรายวันนะครับก็ให้เขามาอยู่ก็ได้นะครับเงินส่วนที่ได้นะครับเอาก็อาจจะวีออสอาจจะเข้าเป็นส่วนกลางในด้านการทำบุญก็ได้นะครับเนาะบ้านถ้าขายไปแล้วก็มันมันบ้านเนี่ยนะครับ ถ้าขายบ้านไปแล้วเนี่ยนะครับเนาะ ลุงมงคลพูดตามความจริงนะมันหมดปัญญาแล้วนะครับนะเหมือนกับคนซึ่งหมดไร้ซึ่งปัญญานะครับถ้าขายบ้านนะครับไม่มีเสื่อขายหมอนไม่มีหมอนขายผลสุดท้ายก็ขายเสื่อนะครับนะ เออนะครับ ขายสลีนอนศาสตร์ก็คือขายผ้าฟูกนอนศาสตร์ขายศาสตร์นอนไม้นะครับนะมันก็จะเป็นนิสัยของเราอย่างนี้นะครับเป็นลูกผู้ชายต้องติดใจเข้มแข็งนะวีออสนะครับนะนะครับอย่าไปท้อนะครับอย่าไปท้อคนดูเท่าไหร่แล้วอย่าไปท้อนะครับอืมนะครับช่องลุงมงคลเนี่ยเห็นไหมล่ะคนดูติดตามคนติดตามอีกช่องหนึ่งลุงมงคลหาข่าวดีจัดนะครับคนติดตาม หกพัน กว่า เห็นไหมล่ะ หกพัน กว่านะครับคนดูเนี่ยนะครับ ถึงร้อยมั่งไม่ถึงร้อยมั่งเห็นไหมล่ะเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเราคุยหาเหวอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้า เอฟ ซี เข้ามาติดตามเนี่ยนะครับ เอฟ ซี หลักๆของเราเข้ามาติดตามร้อยร้อยกว่าเราก็จึงพึงนะครับรู้ว่าอ๋อช่องนั้นนะครับสรุปแล้วตัวตนของเราจริงๆน่ะคนที่เขาติดตามช่องเราจริงๆอ่ะมันก็มีแค่ร้อยกว่าคน เห็นไหมล่ะเหมือนช่องลุงมงคลหาข่าวดีจัด คนติดตาม หกพัน กว่านะครับแต่คนที่เข้ามาดูจริงๆเป็นกิจวัตรประจำวันเราจะออกอะไรก็ได้นะครับจะคุยอะไรก็ได้ก็ เอฟ ซี ก็เข้ามาฟังร้อยกว่าคนสองร้อยกว่าคนเนี่ยอันนั้นก็คือถือยืนหลักของเรานะครับยืนหลักของเราเราก็ต้องภูมิใจนะครับนะนะครับหลักจริงๆของเราก็มีแค่นั้นแหละนะครับเหมือนลุงมงคลออกทุกคลิปทุกวันเนี่ยนะครับไม่ถึงหมื่นนะครับ ห้าพัน หกพัน แต่ละคลิปนี่ครับนั่งสองชั่วโมงตูดด้านนะครับนะก็พยายามคุยต่างๆนานานะครับนะแต่ไม่ทันเกมเขาหรอกนะครับไม่ทันเกมเราก็คุยไปเรื่อยๆนะครับเอ่อคุยไปเรื่อยๆก็สรรหานะครับพลิกแพลงไปเรื่อยๆนะครับเอ่อถ้าคนขยันตามข่าวหน่อยนะครับถ้าไม่มีการงานอะไรเนี่ยขยันไล่ตามข่าวนะครับใช้สติปัญญาของเรานะครับเนาะเออไว้แก้ไขนะครับวีออสลุงมงคลก็อยากจะอ่า อ่าอยากจะให้นะครับวีออสก็ยังมีเวลานะครับเนาะอย่าเพิ่งลาไปไหนนะครับเนาะอย่าเพิ่งลาไปไหนอย่าเพิ่งบอกว่าไม่ก็คำว่าน้อยอกน้อยใจนี่นะครับเนาะเดี๋ยวถ้าเราทำบ่อยๆเดี๋ยวคนนั้นทำเดี๋ยวคนนี้ทำนะมันเหมือนกับเราว่าเราสร้างสตอรี่นะครับเออเราดึงเพื่อดึงยอดวิวอะไรอย่างนี้นะครับมันมันก็จะเสียหายกับเรามันไม่เหมาะนะครับเนาะคนอื่นเขาอยู่ได้นะครับเราก็ต้องพลิกแพลงนะครับวีออสอยู่ที่นั่นวีออสตอนนี้ลุงลุงพลเขามีอะไรอ่ะมีธุรกิจขายอะไรขายสินค้าอะไรนะครับวีออสก็สินค้ามาโชว์นะครับขนาดลุงมงคลยังไม่ได้ไปกกอกเลยเห็นไหมนะเห็นไหมก็มีอะไรพวกนี้นะครับก็ได้นิดๆหน่อยๆนะครับนะเห็นไหมเดือนแต่ละเดือนในบางทีอย่างมาดี้พีทบ้างอะไรบ้างนะครับลุงพลก็ได้แค่สี่ร้อยห้าร้อยเห็นไหมถามว่าค่าใช้จ่ายมันได้เยอะไหมมันมันได้ไม่เยอะเราก็กินน้อยหน่อยนะครับเนาะเพราะอยู่ที่นั่นมันไม่ได้ทำการทำงานอะไรนี่ครับนะครับถือกล้องเดินไปเดินมานะครับต่อไปนะไม่มีคนทำอะไรเราก็ต้องพัฒนาตัวเราขึ้นนะครับพัฒนาในการเสนอมุมมุมมองต่างๆนะครับมุมมองต่างๆนะครับเนาะเราอย่าไปถ่าย <laughs> ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยถ้าเรายังไม่ใหญ่พอเห็นไหมก็ สองหมื่นกว่านะครับเนาะก็เหมือนช่องอดิศรนะครับช่องอดิศรเขาก็สามสามหมื่นกว่าเห็นไหมล่ะมันก็ใกล้เคียงกันนะครับนะแต่มันอยู่ที่ว่าคำพูดคำจาอะไรออกไปที่เราพูดเสนอแนะ นะครับเออเราก็ต้องพัฒนาคนเราต้องพัฒนานะครับการพัฒนาเหมือนอย่างลุงพลน่ะเห็นไหมล่ะ นะครับการพัฒนาลุงพลตอนนี้นะครับพัฒนาก็คือเขาจบ เอ่อมไหนเขาจบมสองเออไม่ใช่นะครับนะเขาจบมหกมศสามเออมสามมหกอะไรพวกนี้นะครับถ้าเขาจบมสามมหก นะครับเขาก็ยังจะไปเรียนนะครับปริญญาตรีต่อเห็นไหมล่ะเขายังจะไปเรียนปริญญาตรีต่อเลยเป็นการพัฒนาและก็เกิดการเสริมสร้างบุคลิกและก็การ ยูทูบเขาก็บอกเนี่ยนะครับถ้าเรายอดต่ำเราต้องทำยังไง นะครับตอนนี้ยอด สองหมื่น กว่านะครับถ้าไปที่อื่นไม่รุ่งแน่นะครับนะแต่ถ้ากลับไปที่บ้านลุงพลน่ะต้องไปพัฒนาเรื่อง ลุงมงคลขอตินะครับเนาะไปพัฒนาเรื่อง การเสนอข้อแนวคิดในข้อมูลนะครับลูกผู้ชายต้องใจถึงพริกถึงขิงอย่าไปกลัวอะไรนะครับเนาะการเสนออะไรเนี่ยนะครับในเมื่ออยู่ข้างลุงพลเต็มที่แล้วนะนะครับ วีออสก็ต้องไปปกป้องลุงพลอย่างเต็มที่ด้วยคลิปแค่นั้นแหละ นะครับกลัวอะไรกลัวคนนั้นคนนี้นะครับกลัวไอ้หมอผีกลัวไอ้นั่นไอ้นี่จะแจ้งความไม่ต้องไปกลัวนะครับ ไม่ต้องไปกลัวนะครับเนาะไม่ต้องไปกลัวกลัวเขาทำไมล่ะครับ นะครับไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลัวนะครับมาถึงจุดนี้แล้วเหมือนกับอยู่ชายแดนนะครับเหมือนกับอยู่ชายแดนนะครับเมื่อไหร่จะโดนมันก็ต้องโดนนะครับนะ นะครับ ก็อยากจะฝากแค่นี้นะครับทำจิตใจให้เข้มแข็งนะครับเนาะเราเป็นผู้ชายนะครับคำน้อยเนื้อต่ำใจนั่นเก็บไว้ข้างในอยากให้ใครรู้นะครับลุงมงคลก็โดนมาเยอะนะครับนะครับอันนี้แค่โดนเขาถอนแค่ นะครับ เอฟ ซี นะครับยกเลิกการติดตามแค่ประมาณพันกว่าคนนะครับ นะครับถ้าลุงมงคลถ้าย้อนกลับบางวันนะคนติดตามนะครับคนติดตามเท่าไหร่สามสิบคนนะครับบางวันนะคนกดติดตามนะครับสามสิบคนนะครับ แล้วก็วันเดียวกันนั่นแหละนะครับเนาะพอดึกๆขึ้นมาหน่อยนะครับยกเลิกติดตามไปสี่สิบห้าคน นะครับเห็นไหมล่ะมันติดลบไปสิบห้าคนนะครับแต่ละวันนะครับอันนั้นเราอย่าไปใส่ใจคนติดตามใหม่เนี่ยเขาไม่ยกเลิกหรอกครับ นะครับคนติดตามเก่าเราคุยไม่ถูกใจเขาเขายกเลิก มันเป็นไปได้นะครับนะมันเป็นไปได้เพราะคนติดตามเก่าน่ะตอนนี้เขาเปลี่ยนกระแสไปแล้วเขาไปอยู่ฝั่งอื่นไปแล้วนะครับเราคุยไม่ถูกใจเขาเขาก็ยกเลิก เห็นไหมล่ะเออนะครับ โดยส่วนมากแล้วลุงมงคลเนี่ยนะครับพูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับเนาะแล้วก็พูดไปเป็นกลางนั่นแหละนะครับเออเพราะเราอยู่ข้างความถูกต้อง นะครับเออ เราคุยถึงว่าสิ่งที่ฝั่งนู้นเขาคุยไม่ถูกต้อง อย่างเงี้ยนะครับ พอเราคุยแล้วว่าสิ่งนู้นทางฝั่งนู้นเขาถูกคุยไม่ถูกต้องคนที่ติดตามเก่าของเราเน่ะแต่ไหนแต่ไรเขากลับมาดูคลิปอีกทีอ๋อนะครับนะเออมึงพูดไม่เข้าหูกูแล้วนะกูเลิกติดตามมึงเลยก็ไม่เป็นไรเห็นไหมล่ะมันก็ได้บวกเพิ่มขึ้นทุกวันนี้โดยเฉลี่ยแล้วลุงมงคลคนติดตามขึ้นนะครับสูงสุดไม่เกินหกคนนะครับบวกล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 บอยู่ทุกวันเนี่ย นะครับบวกขึ้นไปแล้วก็ลบลงมาบางทีก็บวกก็เป็นบวกไปเลยเห็นไหมบวกขึ้นไปอย่างมากไม่เกินหกคน นะครับทุกวันเนี่ยนะนะครับบวกขึ้นไปไม่เกินหกคนนะครับวันดีคืนดีนะครับอยู่ดีๆวันมาเนี่ยไม่ได้ออกคลิปหาอะไรที่น่าสนใจเลยนะครับเนาะคนติดตามขึ้นมาเกือบสองร้อยคน เห็นไหมล่ะมันเป็นไปได้ยังไงเห็นไหม คลิปที่เราออกนะไม่ไม่เป็นที่น่าสนใจอะไรเลยนะครับ นะครับถามว่าคนที่มีมาติดตามน่ะเกือบสองร้อยคนต่อวันน่ะมาจากไหน เห็นไหมล่ะแล้วแล้วก็อีกวันหนึ่งออกคลิปหายไปห้าคนเราก็ไม่ว่านะครับนะเออเอาออกคลิปอีกนะครับนะบวกขึ้นมาสองคนอะไรอย่างนี้อย่าน้อยใจนะครับเนาะอยู่ไปเรื่อยๆและก็นะครับเอ่อ อยู่นั่นแหละนะครับอยู่นั่นแหละแล้วก็คอยดูแลอะไรอย่างนี้นะครับคอยเปลี่ยนนะครับคอนเทนต์ในการพูดให้มันดีขึ้นหน่อย ดีขึ้นหมายความว่ายังไงนะครับไม่ใช่ว่าดีเลิศประเสริฐศรีนะครับนะ คอยปกป้อง นะครับคอยปกป้องว่าใครจะเข้ามานะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วเนี่ยฝั่งลุงพลป้าแตนเนี่ยเขาเป็นคนดีอยู่แล้วไม่มีอะไรสามารถที่จะไปรบกวนเขาได้นะครับแต่ถ้าใครมารบกวนเนี่ยมาแย่เนี่ยมันไม่เข้าหูรูหูเรานะครับนะนะครับมันพูดยังไงมันก็ไม่ถูกนะครับ เห็นไหมล่ะ เออยังยังเหมือนลุงพลจะเรียนอะไรเนี่ยนะครับเนาะนะครับคณะคนเรียนอย่างนี้แล้วนะครับมีคดีอย่างนี้เป็นทนายความไม่ได้นะครับทำไมจะต้องเป็นทนายความได้ล่ะนะครับทำไมจะต้องไปเป็นลุงพลทำไมจะต้องไปเป็นทนายความไม่จำเป็นนะครับนะนะครับก็อยู่อย่างนี้ก็เรียนไปด้วยเหมือนลุงพลน่ะเขาก็คงแก้เครียดนะครับนะครับออก YouTube ไปด้วยเรียนไปด้วยรู้ว่าเรียนกฎหมายนะครับอีกหน่อยนะครับมันก็จะเป็นคนที่พึ่งของคนในหมู่บ้านได้เห็นไหมล่ะนะเราอย่าไปน้อยใจนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลก็นะครับยังขอยังเป็นกำลังใจให้กับวีออสอยู่นะครับเกิดเป็นผู้ชายอย่าน้อยเนื้อต่ำใจนะครับเนาะ อายเด็กมัน <laughs> นะครับเห็นไหมล่ะอายเด็กมันนะครับดูน้องจักรีเป็นตัวอย่างนะครับเด็กหัวเท่ากำปั้นนักรบขวดนมของเรานะครับเนี่ยนะเขายังเกือบจะถึงแสนแล้วเห็นไหมล่ะเกือบจะถึงแสนแล้วนะครับถามว่าเขาไปไหนเดี๋ยวนี้เขาก็พยายามเนี่ยก็จักรีก็พยายามจะทำตัวเป็นกลางมากที่สุด นะครับเห็นไหมพยายามจะไม่ทะเลาะใครนะครับทุกฝักทุกฝ่ายเห็นไหมถ้าจะเป็นกลางแบบจักรีเนี่ยนะครับนะมีข้อข่าวที่ไหนดีๆก็เอามาเสนอสื่อแค่นั้นแหละครับ นะครับเหมือนน้องจักรีทำเนี่ยเห็นไหมนะครับฟาดคนนั้นฟาดคนนี้ฟาดมั่งนะ <laughs> นะครับนะวันดีคืนดีก็ตบหัวล้านมั่งวันดีคืนดีก็ไปขอโทษหัวล้านมั่งอะไรอย่างนี้นะครับเนาะว่าอ่ะอ่ะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะสู้ๆนะน้องวีออสนะครับเนาะสวัสดีครับ